ผมเชื่อว่าหลายคนคงเคยเอาหอมแดงนะครับที่เป็นหัวหัวเนี่ยมาลงปลูกดินแล้วปรากฏว่าต้นมันไม่โตใบไม่ใหญ่ ที่สำคัญโดนลมโดนน้ำนิดหน่อยใบก็หงิกงอ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจผิดนะครับจริงๆต้นหอมพันธุ์ที่มันใบใหญ่เนี่ยมันเป็นหอมแบ่งนะครับโดยในที่นี้ ที่ผมปลูกเนี่ยมันเป็นพันธุ์หอมเลยนะมันจะเป็นลักษณะใบใหญ่กอใหญ่นะครับถ้าเราอยากปลูกต้นหอมแล้วต้นใหญ่จะต้องหาหอมแบ่งมาปลูกนะครับในที่นี้ผมเป็นพันธุ์หอมแบ่งชนิดพันธุ์หอมเลยนะมันก็จะเป็นกอกอแบบนี้แหละปลูกแล้วมันก็จะขยายของมันไปเรื่อยๆไม่สิ้นสุดจากสองเป็นสี่จากสี่เป็นแปด นะอย่างในที่นี้ผมก็กำลังจะขยายกอใหม่นะหลังจากที่ปลูกไว้สักระยะหนึ่งเนี่ยกอมันเริ่มใหญ่แล้วก็จะมาขยายลงดินแบบนี้นะครับ นะเอากอนั้นมาปักขยายเพิ่มในที่นี้ใครจะปลูกผักชีลงไปด้วยก็ได้นะครับแซมระหว่างที่เรารอต้นหอมมันโตนะอันนี้ก็จะเป็นการ แยกกระถางใหม่นะครับ เราก็จะดึงกอมาปักแบบนี้แหละนะเสร็จแล้วก็เอาฟาง มาคลุมหรือว่าเอาแกบก็ได้นะครับแล้วแต่นะเพื่อไม่ให้ดินมันแน่นมันแข็งเวลาเรารดน้ำนะแค่นี้นะครับง่ายๆใครที่อยากปลูกต้นหอมไว้กินเองที่บ้านนะครับนะไม่ต้องไปซื้อจากตลาดนะมันเพาะเองได้นะครับแล้วมันก็จะขยายไปเรื่อยๆไม่สิ้นสุดนะบ้านหนึ่งเนี่ยสัก ห้าหกกระถางก็เพียงพอที่จะหมุนเวียนกินตลอดทั้งเดือนทั้งปีแล้วนะครับและยิ่งใครปลูกผักชีหรือว่าผักอื่นแซมไปด้วยเนี่ยก็จะได้ประโยชน์สองทางเลยนอกจากจะได้ต้นหอมแล้วยังได้ผักอื่นๆกินระหว่างที่รอต้นหอมมันขยายกอด้วยนะครับและนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับผักชุดผักหน้าบ้านนะที่ผมปลูกไว้ก็จะมีกระถางแบบนี้หลายชุดนะระหว่างที่รอต้นหอมมันโตนะได้ทั้งผักชีฝรั่งและใบสะระแหน่ไปมาได้ชุดลาบเลยนะ และถ้าใครอยากได้ต้นพันธุ์หอมเลยนะครับไว้ปลูกแบบนี้กินเองที่บ้านบ้างนะครับทักมาได้ที่ TikTok หรือว่าใน fanpage นะครับไปแล้วบ๊ายบาย